สวัสดีครับ วันนี้พบกับบอร์ดเกมที่ชื่อว่า Sleep Tight กันนะครับผม Sleep Tight เป็นเกมแนว Cooperative นะครับผม แต่ว่าเป็น Semi ด้วยนะครับผม ดังนั้นเราจะเรียกว่า Semi Cooperative ก็คือเกมที่ช่วยกันเล่นแต่ในหมู่ที่ช่วยกันเล่นนั้น อาจจะมีคนทรยศอยู่ก็เป็นได้ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดและวิธีการเล่นกันครับผม อุปกรณ์ทั้งหมดในเกมนะครับ ก็จะมีการ์ดอยู่ 3 กองนะครับผม การ์ดกองแรกนะครับผมที่เป็นรูปมือเราเรียกว่า Action Card นะครับ การ์ดกองที่2นะครับผมเราเรียกว่า Sandman นะครับที่เป็นรูปปีศาจนะครับ แล้วก็การ์ดชุดที่ 3 ก็คือรูปพระจันทร์นะครับผม เราเรียกว่า Dreamscape Card นะครับผม ส่วนโทเค็นนะครับผมเราจะเรียกมันว่าเป็นโทเค็นเกี่ยวกับ Soul Fragment นะครับผมเป็นชิ้นส่วนจิตวิญญาณ ส่วนตัวนี้เป็น First Player Token นะครับ อุปกรณ์ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เกมนะครับผม ก็จะมาเล่า overview ให้ฟังก่อนนะครับ แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยบอกว่าอยากเห็นว่าผมอ่าน rulebook ยังไงนะครับทำไมอ่านได้เร็วหรือเยอะจังนะครับก็เดี๋ยวจะมาอ่านเกมนี้ให้ฟังโดยคร่าวๆกันนะครับผม ภาพรวมของเกมนะครับผม เรื่องราวบอกว่าคุณคือเด็กคนหนึ่งนะครับ ที่ติดอยู่ในความฝันสุดวิเศษนะครับผม ฝันที่ซึ่ง Sandman อาศัยอยู่ วิญญาณของคุณนะครับผมถูกกักขังเอาไว้และนะครับผมมีทางเดียวที่จะตื่นมาจากฝันแห่งนี้ได้นะครับผม คือการแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนของจิตวิญญาณหรือว่า Soul Fragment นะครับผม กับความฝันร้ายของคุณนะครับ แน่นอนนะครับผม Sandman เนี่ยอยู่ที่นั่นและไม่ได้ต้องการให้คุณหนีไปนะครับผมเขาต้องการที่จะกลืนกินวิญญาณของคุณที่ยังหลงเหลืออยู่ในร่างกายนะครับผมดังนั้นต้องระวังให้ดีนะครับ ร่วมมือกันในการต่อต้าน Sandman หรือเปลี่ยนตัวเองนะครับ ไปต่อต้านพรรคพวกของตัวเองแทนนะครับ อีกนัยหนึ่งก็คือแปรพักตร์นั่นเองนะครับ ถ้า Sandman ถูกกำจัดทุกคนชนะ แต่ถ้าหนึ่งในพวกคุณแอบตื่นก่อนคนอื่น คุณจะชนะเพียงคนเดียวและปล่อยให้เพื่อนของพวกคุณ ติดอยู่ในฝันร้ายไปตลอดกาลแน่นอนว่าอยู่กับ Sandman และนี่ก็คือการอ่าน rulebook ของผมแบบนี้นะครับผม ก็คือเราอ่านไปเรื่อยๆ แล้วเราก็แปลไปด้วยกันนะครับ การใช้คำเนี่ยมันต้องใช้บ่อยๆเนาะถึงจะฝึกกันได้ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูการ set up กันนะครับผมสำหรับ Sleep Tight ในวันนี้นะครับผม ผู้ตกเป็นเหยื่อแห่งฝันร้ายมีทั้งหมด3คนนะครับ คือน้องบราวน์น้องมูนแล้วก็น้องโคนี่นะครับ คราวนี้พอเล่น 3 คนนะครับผมใน rulebook จะระบุว่าให้เราครับตรวจสอบการ์ดนะครับผม ทั้ง Sandman นะครับผมคือกองนี้ แล้วก็ Dreamscape นะครับผม ให้เอาสัญลักษณ์นะครับ3บวกนะครับผม แล้วก็ 4 ออกไปนะครับนะเพื่อให้อะไรครับ เพื่อให้เกมนะครับ balance แล้วก็เหมาะสมกับจำนวนผู้เล่นนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราจะทำการเอาการ์ดทั้งหมดออกก่อนนะครับผม โอเคครับทำการ set up เสร็จแล้วนะครับผมก็จะมี First Player Token นะครับผมให้เลือกเป็น Brown เป็น First Player แล้วก็มีแจก Soul Fragment คนละ 3 ชิ้นนะครับผมสับการ์ดทั้งหมดนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะมีการแจก Action Card นะครับให้ผู้เล่น 7 ใบนะครับผมแล้วเลือกมาแค่ 4 ใบนะครับมาเก็บเอาไว้อีก 3 ใบเนี่ยก็คืนกับกองจั่วไปนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะทำการสุ่มให้เลยแล้วกันเนาะนะครับคนละ 4 ใบเลยจะได้ไม่เสียเวลานะครับผม ก็ถือว่าเขาไม่มีทางรู้ได้ว่า เขาจะเจอกับอะไรนะครับผมเด็กๆทั้ง 4 คนนะครับจริงๆมันเลือกได้นะ แต่ว่าอันนี้ผมเล่นแบบ คนเดียวให้ดูนะครับผมโอเค ก็ set up เสร็จแล้วนะครับเกมนี้ set up ง่ายมากนะครับผม คราวนี้เป้าหมายของเกมคืออะไรล่ะเป้าหมายของเกมนะครับจะมีทั้งหมด 2 เงื่อนไขเท่านั้นนะครับที่จะทำให้เราชนะได้คือ 1 ฆ่า หรือว่ากำจัด Sandman ให้ได้นะครับโดยให้กอง Sandman หมดนะครับผมการ action บางใบจะมีความสามารถในการโม่กองนะครับหรือทำให้กองเนี้ยหายไปอย่างรวดเร็วนะครับผม หรือ2นะครับผมหนีออกจาก Nightmare นะครับจะมีการ์ดใบหนึ่งนะครับเป็นรูปเด็กนะครับผมแล้วใช้โทเค็น10 ชิ้นนะครับเด็กคนนี้พอเวลาใช้โทเค็นปุ๊บแล้วเขาจะตื่นจากฝันร้ายแต่เขาจะชนะแค่คนเดียว การ์ดใบนี้เป็นภัยกับเพื่อนๆด้วยนะครับผมเพราะเขาจะหนีรอดคนเดียวแต่เงื่อนไขเขาคือต้องมี Soul Fragment 10 อัน ดังนั้นถ้าเพื่อนเห็นว่ามีใครสะสมเยอะๆแล้วไอ้คนนั้นแหละน่าจะเป็น คนที่จะเอาตัวรอดคนเดียวนั่นเองนะครับ กรณีที่แพ้มี2ทางเหมือนกันนะผมคือ นะครับถ้าทุกคนเสียชีวิตหรือว่า Soul Fragment หมดก็คือแพ้นะครับผม กรณีที่2นะครับผมก็คือการ์ด Dreamscape หรือการ์ดใบนี้ครับหมดกองนะครับผมก็จะจบเช่นเดียวกันทางนั้นการ์ดนี้ก็คือเหมือนเป็น time tracker เวลาเหมือนกันว่าเราจะต้องหนีรอดให้ทันนั่นเองนะครับ เกมภาพรวมก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับแต่ละ turn จะประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราขออนุญาตพูด4 phase ของเกมนี้แบบเร็วๆกันนะครับผม phase ที่1ครับผมก็คือการจั่ว Dreamscape นะครับผมตามลำดับนะครับโดยวนซ้ายคือทุกคนจะได้จั่วของตัวเองนะครับผมจั่วคนละใบแล้วก็จะได้รับโบนัสนะครับเป็นโทเค็น Soul Fragment นะครับตามที่ระบุบนการ์ดนะครับผม จากนั้นนะครับ phase ที่2นะครับผมก็จะเข้าสู่ phase จั่ว action card คือใบนี้นะครับกองนี้นะครับผมจั่วคนละ1ใบนะครับผม จั่วเสร็จปุ๊บนะครับผมจากนั้นนะครับก็จะถึงเวลาที่เราจะต้องเล่นแล้วนะครับผมเล่นการ์ด action นะครับซึ่งเกมนี้นะครับผมเวลาเล่นการ์ด action เนี่ยเราสามารถเล่นกี่ใบก็ได้นะครับผมและทุกๆใบที่เล่นนะครับถ้าเราเอาการ์ดในมือเราไปวางแบบหงายนะเราจะเล่นแบบคว่ำนะเล่นแบบคว่ำแบบนี้ นะครับแต่ถ้าเรามีอีกใบหนึ่งวางแบบหงายนะครับผมใบที่หงายนะครับผมจะเป็นตัวลดค่าใช้จ่ายในการเล่นการ์ดใบนั้นนะครับเช่นสมมุติว่า การ์ดของผมมีค่า4การ์ดวางแบบหงายมีค่า3ผมจะจ่าย Soul Fragment แค่1อันเท่านั้นนะอันนี้คือการวางแบบหงายเล่นกี่ใบก็ได้นะครับ และในระหว่าง turn ของตอนนี้นั่นเองนะครับผมเราสามารถทิ้งการ์ดในมือเพื่อหยิบ soul fragment ได้นะครับ แต่ข้อห้ามมีอย่างเดียวนะครับผมก็คือ ห้ามนะครับผม ทิ้งการ์ดในมือเมื่อเรามี soul fragment ตั้งแต่ 7 ขึ้นไป นะเป็นข้อห้ามนะครับผมนะดังนั้นเราจะสามารถทำได้ช่วงแรกๆ คือแบบหนีตายนั่นเองทิ้งการ์ดหนีตายไม่อยากให้ตายนั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับผมเราก็จะมาเช็คตัวของ การ์ดของ Sandman กันว่า Sandman จะเอฟเฟกอะไรกับเรานะครับ และสุดท้ายเราก็จะ resolve การ์ดกันนะครับผมเพื่อเอฟเฟกต่างๆ นานากันไปนะครับผม เกมก็จะเล่นแบบนี้ไปจนกว่าจะมีเงื่อนไขชนะหรือแพ้นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาทดสอบทดลองและ หนีจากฝันร้ายกันนะครับผมว่าผมจะสามารถหนีจากฝันร้ายได้หรือไม่นะครับผมติดตามชมได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันนะครับใน turn ที่1นะครับผมก็ first player จะอยู่ที่คนนี้นะครับ ดังนั้นเราก็ทำการเปิดนะครับ phase ที่ 1 กันก่อนคือเปิดการ์ด Dreamscape ครับผม อันนี้ก็จะได้รับ soul นะครับ1อันนะฮะตามสัญลักษณ์ตรงนี้ใช่ไหมครับ นะครับปึ๊บ คนนี้ก็จะได้รับ soul 1อันเหมือนกันนะครับผม อันนี้มีรูปดวงตาคูณ2หมายว่าถ้าเกิดเราใช้การ์ดอะไรก็ตามที่เป็นดวงตาคูณ2นะครับเขาก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มแล้วอันนี้ก็เป็น บ้านหมุนอีกหนึ่งอันนะครับผม อันนี้ก็จบ phase ที่ 1 ของรอบที่ 1 แล้ว phase ที่ 2 ก็ทำการจั่วการ์ดคนละ1ใบนะครับ phase ที่ 3 ก็จะทำการเล่นการ์ดนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวมาดูกันว่ามีการ์ดอะไรบ้างครับ ปึ๊บ โอเคนะครับ เดี๋ยวอธิบายความสามารถการ์ดก่อนเนาะ หลายๆคนเกมนี้มันจะมีความงงนิดนึงในการเล่นการ์ดนะ ให้เราอ่านจากซ้ายไปขวานะครับ เราก็จะเข้าใจได้อย่างง่ายนะนี่ก็คือบอกว่าเขาบอกว่าเป็น ผู้เล่นหนึ่งคนนะครับผมนะครับ ผู้เล่นนะครับผมจั่วการ์ดนะครับเครื่องหมายตกใจคือใครก็ได้นะครับ แบบดูการ์ดในมือเพื่อนนะครับผมอันนี้ก็คือขโมยการ์ดนั่นเองนะครับ อันนี้ ป้องกันนะครับผมนะป้องกันเห็นไหมครับ ป้องกันเพื่อนก็ได้ฮะเป็นรูปเพื่อนก็ได้ดู art ก็ได้นะ หรือป้องกัน Sandman ก็ได้นะครับผมก็เลือกว่าเพื่อน damage เราก็ป้องกันได้ หรือเราจะเลือกป้องกัน Sandman damage ก็ได้ครับ อันนี้เราส่ง damage Sandman ไปให้เพื่อนคนทางซ้ายนะครับผม อันนี้เราจะทำการได้รับ2โทเค็นนะครับ แล้วก็เอาการ์ด Sandman นะครับจากกองทิ้งนะครับ กลับเข้าสู่กอง ซึ่งตอนต้นเกมเนี่ยดีมากๆใบนี้นะครับ เพราะว่ามันยังไม่มีการ์ด Sandman ในกองงั้นผมจะใช้ใบนี้ครับ cost 3แล้วผมก็จะเล่นการ์ดใบนี้ครับ เราจะคว่ำแบบนี้ไว้นะครับ เพื่อให้เป็น cost เป็น0นะครับผมจะไม่เสีย cost นั่นเองนะครับผมในการเล่น นี่นะครับผม นะครับบาวก็จะเล่นแบบนี้ครับ เพื่อเอาปั่นปั่นคะแนนก่อนนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีการ์ด ไอตัวของ Sandman นั้นตัวใบนี้จะดีมากๆครับ อันนี้โอ้มีการ์ดโจมตีเยอะนี่การ์ดโจมตีโหดนะครับผม เดี๋ยวเขาขอใช้การ์ดใบนี้ทิ้งก่อนนะครับ อันนี้ก็ป้องกันเพื่อนนั้น ใช้ใบนี้ก่อนครับ ใบนี้มันคือการป้องกันเอฟเฟกต์การ์ดทุกใบที่เกิดกับเขานะครับ ผมจะทิ้งการ์ดใบนี้ครับ เพื่อรับโทเค็นฟรีหนึ่งอันนะครับผมเป็น free action นะแล้วใช้ใบนี้ นะครับผมในการเล่นนะครับ ของหงายเลยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่ยุ่งยากเนาะเพราะผมเล่นคนเดียวนะครับ ต่อไปนะครับผม โคนี่นะครับผมก็จะดูเฮ้ยมีการ์ดโจมตีเยอะ นี่เขาคนดี อันนี้เขาโจมตี3นะครับผมแล้วก็ได้รับ cost ด้วยนั้น อันนี้ดีมากครับเราก็จะมาเล่นการ์ดลด cost กันนะครับผมซึ่งเราจะไม่รังแกเพื่อนนะครับ แล้วก็คิดว่าเพื่อนจะไม่ทำร้ายเรา นะครับผม เราก็จะเล่นอันนี้ครับ นี่ฮะเราคว่ำอันนี้ไว้ปุ๊บอย่างนี้เท่ากับจะลด cost ไปได้2นะครับผม โอเคครับ นี่ก็คือ phase 3การเล่นครับ phase 4นะครับผมก็จะเริ่มนะครับผมไล่จากการนะครับ ตามลำดับโดยเริ่มจากนะครับ การ discard การ์ดก่อน ถ้าเรามีต้อง discard นะครับผม นะครับ เพราะ action card บางอย่างมันจะมีเอฟเฟกนะครับ จากนั้นก็จะทำการ resolve Sandman หิมะครับผม ซึ่งตรงนี้ไม่ตรงครับ นะครับผมพอไม่ตรงปุ๊บ โอเค ทุกคนก็จะเสียแค่1 soul fragment นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าตรงจะเสีย2 soul fragment นั่นเองนะครับผม เราก็จะตรวจสอบว่าเราเล่นอะไรไป นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้แล้วก็อันนี้นะครับ โอเค เราก็ทำการ resolve กันนะครับผม มานะครับ เราทำการ resolve กันเลยนะครับผมก็เริ่มจากอะไรครับ ตัวนี้ก่อน ใช่ไหมเราก็ทำการได้2 soul fragment นะครับผมแล้วก็เอาการ์ด1ใบของ Sandman กลับนะครับผมซึ่งนะครับการ์ดที่เราเปิด Sandman ไปแล้วเนี่ยมันยังเอฟเฟกยังเกิดอยู่นะก็ยังไม่เอากลับกองทิ้งนะครับ นั้นก็จะไม่มีการ์ดเอาอะไรกลับมาเลยนะครับผม อันนี้โจมตี3 damage ครับผมนี่1 2 3นะครับ แล้วก็อันนี้โจมตีอีก3 damage นะครับผมนะก็เหยียบไป3 damage นะครับ แล้วเขาก็นะครับผม ได้รับ1 soul fragment ด้วยนะครับผม1อันนะครับ ถือเป็นการ์ดเทพนะครับโจมตีรุนแรงนั่นเองนะครับผม ก็ จบแล้วครับสำหรับ turn แรกของเรานะครับผม นะก็เล่นกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็ resolve เสร็จก็จบ1รอบนะครับเกมจะค่อนข้าง ง่ายแล้วก็ resolve ตรงไปตรงมานะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูรอบ2กันครับ รอบ2นะครับก็เปลี่ยน first player ไปทางนี้ครับ แล้วก็ มาเปิดการ์ดเหมือนเดิมครับปุ๊บบ้านหมุนครับผม1โทเค็นนะครับ ฮึบ เป็นผีนะครับได้2โทเค็นนะครับผม ถ้าโทเค็นใน supply นะครับผม supply จะมีโทเค็นรวมทั้งหมดเนี่ย26ชิ้นนะครับ ถ้ามันหมดนะครับ มันต้องมีการแย่งชิงกับเพื่อนแล้ว นะครับผมซึ่งตอนแรกยังมีอยู่ก็ยังเป็นแบบมิตรภาพกันอยู่นะครับผม โอเค ก็จากนั้นก็จะเข้า phase 2ครับจั่วการ์ด1ใบนะครับ phase 3ก็จะเล่นการ์ดแล้วครับ โอเคครับ อันนี้จั่วได้จุจุครับผม จุจุความหมายก็คือเราจะไม่โดนเอฟเฟกต์อะไรเลยนะครับ ในตานี้นะครับผม อันนี้จั่วการ์ด2ใบนะครับ ตอน turn ตัวเองนะครับ อันนี้ป้องกัน damage นะครับโจมตี Sandman อ่ะเราโจมตี Sandman ดีกว่าตอนนี้ นะครับ น้ำขึ้นให้รีบตักนะครับ ตีเท่าที่ตีได้ก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรายังร่วมมือกันอยู่นะครับผม อ้าวจั่วได้การ์ดใบนี้ถ้าใบนี้จั่วได้ครับเราสามารถเล่นการ์ดใบนี้ได้นะครับเพื่อแสดงผลว่าในตอนนี้มีใครบ้างที่เป็น Sandman ครับซึ่งถ้าเจอ Sandman คนนั้นก็จะตรงปรากฏตัวขึ้นมานะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็ ถ้าเราไม่เล่นก็เก็บไว้นะครับตอนนี้เก็บไว้ก่อนก็ได้ครับยังไม่จำเป็นนะครับถ้าใช้แล้วก็คือจบไปเลยงั้น ผมจะทำการรอก่อนผมจะโจมตีก่อน ที่เหลือก็คว่ำไว้ครับ การ์ดโจมตีเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ดาบเห็นไหมครับตรงกันดาบกระดาบคูณ2แต่ผมก็ใช้แค่4คอร์สผมก็ยังเหลือเฟือครับ นะครับมาดูบาวกันครับผม โอ้ยหยิบยาก เดี๋ยวเคลียร์ขยับก่อนฮึบ โอเคบาวได้การ์ดอะไรเอ่ย โหบาวได้การ์ดโจมตีอีกแล้วนะครับ นี่เขาก็จะทุ่มทุนสร้างครับตีกันไปให้สุดไปเลยครับผม ตบ Sandman ไม่ยั้งครับ โอเคครับ ลุยนะครับผมก็เปิด Sandman กันดีกว่า ฮึบ หัวกะโหลกกับหิมะนะครับผมซึ่งนะครับไม่ตรงนะครับผมก็จะโดนแค่1 damage เท่านั้นนะครับผม จิบจิบครับอันนี้จิบจิบนะครับแล้วก็ resolve กันครับตบ1 damage นะครับผมตบ2 damage นะครับ1 2แล้วก็ตบ3 damage นะครับ เรียกว่าโหดจัดนะครับผมโอเคแล้วก็จบนะครับผมในการเล่น turn ที่2นะครับแป๊บเดียวโซ Sandman นี่หายไปครึ่งเลือกครึ่งลับครึ่งหลอดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรอบที่3กันครับผม รอบที่3ครับเปลี่ยน first player ครับผมแล้วก็เหมือนเดิมฮะเปิดฟึบ บ้านหมุนนะครับผมอีกโทเค็นหนึ่งฮะ ฮึบ โอ้ผีนะครับได้อีก2นะครับ8แล้วเหรอโอ้จะจบแล้วนี่ เด้ง1ครับผม ตอนนี้คือสถานการณ์ค่อนข้างสบายๆเลยนะเนี่ยนะครับเพราะว่าผู้เล่นนี่เก่งอ่ะเดี๋ยวจั่วคนละใบก่อน โอเคครับจากนั้นนะครับเราก็จะทำการเล่นเหมือนเดิมครับผมมาโคนี่มาดูกันเราจะเป็นใคร นะครับ โคนี่ได้การ์ดใบนี้ขโมยการ์ดเพื่อนครับผมแล้วก็ขโมยโทเค็นเพื่อนนะครับซึ่งตอนนี้ไม่จำเป็นฮะเราคนดีอยู่ครับ โจมตีกันไปเรื่อยๆครับผม ผมว่าเกิดเกมนี้ร่วมมือกันโจมตีดีๆนะ Sandman ก็จะมีโอกาสตายครับแต่ว่า damage ทั้งหมดในเกมนี้มันมีแค่18 damage ไงดังนั้นมันก็จะโดน damage ไม่เยอะมากครับ ก็ ตอนนี้ยังดีอยู่ยังโอเคอยู่ผมก็ว่าผมป้องกันตัวเองดีกว่า นี่ครับผมว่าสะสม10อันแล้วผมก็ชนะเลยก็ได้ครับแต่เราต้องได้นาฬิกาด้วยนะเรายังไม่รู้ว่านาฬิกาอยู่ที่ใครนะครับ ถ้ามีใครมีนาฬิกาสามารถเล่นการ์ดปุ๊บชนะทันทีได้เลยนะโดยไม่สนใจเงื่อนไขเลยครับ โอเคต่อไปครับ มูนครับจั่วได้อะไร จั่วได้จูจูอีกแล้วครับจูจูอีกแล้วเขามีโทเค็น6อันเขาขอทิ้งจูจูอันหนึ่งครับเขาขอหยิบโทเค็นอันที่7นะครับเป็น free action นะครับในการทิ้งการ์ดแล้วก็จะใช้ใบนี้ครับ เล่นนะครับผมเพื่อ จั่วการ์ดอีก2ใบครับให้การ์ดในมือเพิ่มขึ้นก่อนนะครับแล้วก็ resolve ปกติครับมาฟึบ หิมะกับผีนะครับผมมีผีนะครับผมตรงนี้นะครับโอเคแต่เขาใช้ป้องกันนะครับไม่โดนโอ้โหสุดยอด นะครับโอเคก็ resolve กันเลยครับนี่โดน damage นี่โดน damage อันนี้ไม่โดนครับจากนั้นก็จะทำการ resolve โจมตี1 damage ใส่นะครับผม Sandman นะครับคนแรกอันนี้ก็ป้องกันไม่มีอะไรอันนี้ก็จั่ว2ใบครับ นะครับผมก็ สบายๆครับผม จบไปแล้วครับกับ turn ที่3เดี๋ยวเราไปดู turn ที่4กันครับ turn ที่4นะครับผมก็เปลี่ยน first player มาทางนี้ครับอันนี้เขาจะจบแล้วนะเนี่ยเขามี8อันแล้วก็เล่นเหมือนเดิมฮะปุ๊บ ได้1อันครับ ฮึบ ได้1อันครับ ฮึบ ได้1อันเหมือนกันครับ โอเคแล้วก็ทำการจั่วการ์ดคนละ1ใบนะครับผม จั่วคนละ1ใบนะครับ แล้วก็จะเราทำการเล่นกันครับผมมาเดี๋ยวมาดูกันครับว่าบราวจะทำยังไงได้นะครับ อ้าวบราวได้นาฬิกาครับผมนี่ครับการ์ดตื่นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะครับตอนนี้เขามีทั้งหมด3 4 5 6 7 8 9มี9อันแล้วไข่ชิ้นเดียวเท่านั้นนะครับผม เขาทำอย่างไรดีนี่ครับเขาต้องใช้ใบนี้แล้วเขาต้องหักหลังเพื่อนแล้วครับ เขาต้องชนะคนเดียวนะครับผมใช้ใบนี้ครับ ส่ง damage ไปให้คนอื่นครับผมเพราะเขาจะไม่รับ damage ในตานี้ฮะ เพราะว่าถ้าเขาไม่รับ damage ในตานี้เขาจะชนะทันทีนะครับผม ในตาหน้านั่นเองนะครับมาครับ คนนี้เขามีโทเค็นทั้งหมด7อันนะครับผม อ้าวเขาเป็น Sandman นะครับผมเป็น Sandman ซะแล้วนะครับผม Sandman นะครับ เมื่อเราจั่วการ์ดได้ Sandman จะมีเงื่อนไขอยู่2อย่างคือเราต้องเล่นการ์ดใบนี้ครับหรือจะเก็บไว้ในมือก็ได้แต่ว่าเมื่อได้มาเนี่ยต้องตัดสินใจเลยว่าจะเป็น Sandman หรือจะไม่เป็นนะครับถ้าผมไม่เป็นผมต้องทิ้งโทเค็น1ชีวิตนะครับและเอาเนี้ยกลับเข้ากองแล้วสับใหม่ แต่ถ้าผมยอมเป็นผมจะเก็บใบนี้ไว้แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ผมเล่นมันออกมานะครับผมจะกลายเป็นคนร้ายทันที นะครับผมจะกลายเป็น Sandman ทันทีแล้วก็มีหน้าที่ที่จะ จัดการทุกคนนะครับเพื่อให้ชนะร่วมกับ Sandman นั่นเองนะครับผม ซึ่งตอนนี้เขาอยากทำ damage อยู่ไหมก็จริงๆก็ทำ damage เรื่อยๆได้นะจะชนะแล้วเนี่ยนะครับแต่ว่าอันนี้เขาก็ 8-9 อันแล้วนะเขาก็จะชนะแล้วเหมือนกัน เฮ้ยแต่ผมว่าผมคนดีเนี่ยผม เท่าไหร่นะ3 4 6 7 7อันฮะยังไม่ชนะเนาะ นั้นผมจะ เล่นเป็นเอ้ยผมเป็น Sandman แล้วนี่นาลืมไปนี่ครับตอนนี้เราเป็นคนร้ายแล้วครับ นะครับเพราะเราเลือกที่จะไม่ทิ้งโทเค็นเนาะเราจะเป็นคนร้ายครับดังนั้นเราจะทำการ ทำสิ่งอื่นแทนครับผมซึ่งสิ่งนั้นก็จะเป็น เราต้องป้องกันตัวเองก่อน นะครับผม จากนั้นนะครับ โอ้ consumer นะครับผม อะไร Sandman มีใครเป็นใครแล้วครับ แล้วก็ขโมย2โทเค็นนะครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขามี7แต่เขาไม่มีการ์ดตื่นจากฝันเนาะทั้งนั้นเขาจะไม่เล่นนะครับ เขาจะเล่นใบนี้ก่อนเลย นี่ให้รู้กันไปครับ ไหนๆก็เขาคิดว่าผ่านมากลางทางน่าจะพอมีแล้วล่ะ ประมาณ4ตาเนี่ย มันต้องจะมีใครจั่วได้แล้วนะครับผม โอเค งั้นก็จะทำการ resolve กันครับผม เปิดการ์ดมาปุ๊บ อ้าว มี Sandman ใครมี Sandman ปรากฏตัวซะนะครับผม นะมูนก็โดนกรีดร้องครับเขาคือ Sandman นั่นเองนะครับผม ตอนนี้นะครับเขาจะไม่เป็นคนที่เป็นปิดความลับอีกต่อไปเขาเป็นตัวร้ายเปิดเผยแล้วครับ คนนี้ก็ใช้การ์ดใบนี้ไป ใช้ใบนี้เสร็จปุ๊บเอานี้ออกจากเกมแล้วนะครับ ออกจากเกมไปเลยนะครับ โอเคนะก็ออกจากเกมไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้รู้แล้วว่าเฮ้ยใครเป็น Sandman นะครับ ตัวนี้เป็น Sandman แล้ว นะครับ ก็เป็นผู้ช่วยของเจ้าวายร้ายนะครับผมนะครับ ตอนนี้ นะแล้วก็ เล่นการปกติไปนะครับ ก็จะจั่วการ์ดใบนี้ขึ้นมาฟึบ ต้นไม้กับหัวกะโหลกครับผมมีต้นไม้ต้นไม้โอเคก็จะโดน2 damage แต่เขาเป็น Sandman ครับเขาจะไม่โดน damage นะครับผมก็จะไม่โดน damage เลยนะครับ อันนี้โดน2 damage ครับ อันนี้โดน1 damage นะแต่เขาบอกว่าเขาขอ move damage ให้ไปทางนี้ ซึ่งเขาเป็น Sandman เขาก็จะไม่โดน damage อยู่ดีนะครับผมก็ถือว่า เก่งกล้าสามารถมากนะครับ ไม่โดน damage จากเพื่อนแล้วนะครับผม โอเคนะครับ ก็จบไปอีกหนึ่งตาครับ เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ อันนี้มันไปทางขวานี่หว่า คนนี้ต้องโดนใช่ไหม นี่ต้องโดนอีก2 damage ครับเอ้ย1 damage ครับ โทษที อันนี้ไม่โดนนะ เพราะว่ามันไปทางขวาครับ เราหมุนจอแบบนี้เนาะ อันนี้ทางซ้ายนี่ทางขวานะครับผม โอเค จบนะครับผม ก็ นี่แหละครับสถานการณ์เริ่มวิกฤตแล้วครับ Sandman ปรากฏตัวแล้วนะครับ แล้วเราจะชนะอย่างไรนะครับผม เรื่องของการเป็น Sandman นะครับ Sandman จะไม่ทำร้ายคุณนะครับผม เพราะว่าเราเป็นพวก Sandman นะครับผม แล้วก็นะครับ เมื่อเราโดนทำ damage Sandman นะครับ ให้โดน damage เพื่อนแทน ก็คือยิงใส่เพื่อนแทนนะครับ 3 ถ้าผู้เล่นคนอื่นทำ damage ใส่ Sandman นะครับ คุณก็จะโดน damage ด้วย นะครับ เท่ากันนะครับผม สุดท้ายนะครับ ห้าม discard นะครับผม ใน phase 3เพื่อ gain soul fragment ก็คือ discard ฟรีๆไม่ได้เพื่อเอาโทเค็นมาเพิ่มนะครับผมแต่เราสามารถ discard นะครับ เพื่อยิง damage ใส่ คนอื่นได้ด้วยนะครับผมคราวนี้แหละสนุกแน่ มาเจอกันครับ ในตอนต่อไปครับ ตอนที่ phase ที่รอบที่ 5 ครับมา เราก็จะเลื่อน first player ไปทางนี้ครับปึ๊บ แล้วก็เช่นเคยครับผมจั่วการ์ดครับ แต่ตอนนี้ครับผมสถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเรามี Sandman แล้วนะครับผม เมื่อไรก็ตามที่มี Sandman นะครับเขาจะไม่โดน damage จาก Sandman แล้วการ์ดทุกใบเขาจะโจมตีเพื่อนนะครับผมงั้นเรามาดูกันครับว่าเขาจั่วได้อะไรครับ ได้ตัวนี้แล้ว นะครับผมก็ยังได้โทเค็นเหมือนเดิมนะ แต่ว่าเขาไม่สามารถทิ้งการ์ดเพื่อได้รับโทเค็นได้แล้วนะครับ ตอนนี้เขามีโทเค็นทั้งหมด8นะครับผม ต่อไปนะครับผมฮึบ โทเค็น1อันนะครับ ฮึบ แต่โทเค็น2อันนะครับผมตอนนี้โทเค็นใน supply นะครับผมหมดแล้วนะครับเหลืออันเดียวแล้วเหลือกี่อันนะเหลือ2อันนะครับผมตอนนี้ก็คือวิกฤตแล้วครับเพราะว่า ตัวของบราวน์นะครับผม มี11อันแล้วครับเขาถ้าเกิดเขามี wake up เมื่อไหร่เขาชนะเลยนะเขาก็จะทำการจั่วครับ เฮ้ยอันนี้ โทษทีต้องสับใหม่ นะครับผม ตอนนี้ก็ต้องดูแล้วว่าบราวน์จะสามารถชนะได้เลยหรือเปล่านะครับถ้าเขามีการ์ดตื่นเขาสามารถใช้และชนะได้เลยนะครับนะเล่นได้ทันทีและจบเกมได้เลยหนีคนเดียวเลยนะครับ ที่ Sandman ต้องจำเป็นต้องโจมตีทุกคนนะครับผม Sandman ที่เป็นผู้ช่วย Sandman ทำอะไรได้บ้างนะครับอย่างที่บอกครับเขาสามารถที่จะ discard นะ action card เพื่อยิง damage ได้นะครับผม แล้วก็ damage ที่เขาวางเล่นการ์ดเขาก็จะคูณ2นะครับไอ้ damage ใส่เพื่อนได้ด้วยนะครับ เลือกได้ไม่ต้องตี Sandman นะผมเขาจะ discard ก่อนนะครับผม discard นะครับยิง damage ใส่เพื่อนครับปึ๊บ1 damage นะครับผม แล้วก็เล่นการ์ดใบนี้ครับนี่เขาเปิดเผยตัวเลยฮะ การ์ดใบนี้จะเปลี่ยนไปเป็นโจมตี ผู้เล่นคนไหนก็ได้แทนนะครับ ตอนนี้ทั้งสองคนต้องพยายามแบบ เหมือนก็มีศัตรูอยู่ในตัวเนาะเล่นยากแล้วครับ นะครับผมอันนี้ต้องขโมยของของเพื่อนทางซ้ายนะซึ่งอยากขโมยไอ้ตัวนี้แต่มันอยู่ทางขวานะครับก็ทำอะไรไม่ได้นะครับผม งั้นเราจะขโมยการ์ดแบบสุ่มของ Sandman ดีกว่านะครับผม มาครับ ตอนนี้ต้องร่วมมือกันแล้วล่ะเราเจอคนร้ายแล้วเราต้องพยายามจัดการมันนะครับผมไม่ให้เขากำเริบเสิบสานได้ครับผมนี่อ้าว แล้วในมือมีเป็นนี้พอดีครับ ถึงเขาจะใช้เป็นนี้ปุ๊บเขาชนะเลยนะเนี่ยครับครบ10อันแล้วเขาตื่นหนีคนเดียวแต่ว่าเขาจะไม่หนีคนเดียวครับเขาจะพยายามต่อสู้ต่อไปนะครับผม เขาจะป้องกันนะครับนี่ฮะ นะครับเราจะยื้อที่สุดนะครับสู้กับ Sandman ให้ถึงที่สุดนะครับผม โอเค ก็เปิด Sandman มาครับปึ๊บ ต้นไม้กับผีนะครับผมก็ไม่เจอเลยนะครับก็จะโดนแค่คนละ damage เดียวเท่านั้นนะครับอันนี้เขาป้องกันเพื่อนนะอันนี้เขาโจมตีก่อน เขาโจมตีคนนี้คนนู้นไม่ได้ใช่ไหมเขาต้องโจมตีคนนี้แทนครับ2 damage ครับ นะครับผมวันนี้เขาขอขโมยใบหนึ่งฮะแบบสุ่มมาเอามานี่มานะครับผมแล้วก็อันนี้นะครับผมป้องกันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับก็จะโดน Sandman คนละ1 damage นะครับผม อันนี้ไม่โดนครับแล้วก็นี่1 damage อันนี้เหลือ9แล้วครับ เขารู้สึกว่าตอนนี้ถ้าเขาซื้อกับ Sandman ไปเนี่ย เขาต้องแพ้แน่ๆเพราะตัวนี้เตรียมใกล้ตายแล้วครับ ดังนั้นเขาจะจำเป็นที่จะต้อง รีบจบเกมให้โดยเร็วที่สุดนะครับผม ก็ จบตาไปแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูใน turn ที่6กันครับ turn ที่6นะครับผมเปลี่ยน first player มาตรงนี้ครับแล้วจากนั้นก็จะทำการจั่วเหมือนเดิมครับฟึบ บ้านหมุนนะครับผม เอาไป1นะครับ ฮึบบ้านหมุนอีก1ครับ แล้วสุดท้ายฮึบ หิมะนะครับผมได้อีก1 นะครับ ตอนนี้ก็สถานการณ์ค่อนข้างที่จะใกล้จบแล้วเนาะใช่ไหมครับ ก็จั่วการ์ดคนละ1ใบนะครับผม จริงๆแล้วบราวน์ต้องหนีแล้วนะ เพราะว่าถ้าเขาไม่หนีเขาจะแพ้เลยนะครับ เพราะว่าหน้าที่แซนแมนก็จะเป็นผู้ชนะไปนะครับ ซึ่งเดี๋ยวขอดูก่อนว่ามันมีอะไรเล่นได้อีกบ้างนะครับผมตอนนี้ ถ้าเกิดเล่นตามปกติก็จะขโมยการ์ดทางซ้ายเนาะใช่ไหมครับ หรือว่าขโมยคนทางขวา ซึ่งตอนนี้เขารู้ว่าคนร้ายต้องใช้ใบนี้ครับ ฉกคนทางขวาไปครับผมมี3โทเค็นพอดีฮะ ทิ้งหมดมือเลยก็ได้ครับนี่ฮะ 4 5 6 7 มี7โทเค็นเลยครับ ให้มันรู้กันไปนะครับผม คือไม่ชนะอยู่แล้วล่ะตอนนี้เขาอะใช่ไหม เก็บการ์ดตื่นไว้ดีกว่านะครับผมสมมุติว่าเขาไม่รู้เนาะเขาทิ้งแค่3เขาเก็บการ์ดตื่นไว้1ใบครับ พอถึงตาบราวน์ครับผมเล่นการ์ดบราวน์เล่นอะไรครับบราวน์ก็บอกโอ้ผมไม่ไหวแล้วสถานการณ์แล้วผมเราน่าจะแพ้กันนะครับถึงแซนแมนก็จะเหลือน้อยก็เถอะอันนี้ก็จะเหลือน้อยแต่ว่าเราน่าจะโจมตีไม่ทันนะครับดังนั้นเขาเลือกที่จะใช้การ์ดใบนี้ครับ ขอตื่นคนเดียวละกัน นะครับผมตื่นจากฝันร้ายเลยจ้านะครับผมครบ10อันแล้วหนีได้เลยครับ โดยที่ทำให้ทุกคนนะติดอยู่ฝันร้ายไปตลอดนะครับผมไอตัวที่เป็นลูกน้องแซนแมนก็ยังเป็นผู้รับใช้อยู่แต่โคนี่ครับ แทนที่จะช่วยเพื่อนก็คือช่วยไม่ทันนะผมก็คือจบเกมเลยนะครับผมเพราะว่าเรานะครับ ตื่นขึ้นมาได้จากฝันร้ายได้แล้วนะครับผม ก็จบไปแล้วครับกับการ รีวิวเกม Sleep Tight กันนะครับผม ก็เป็นเกมแนว Semi Cooperative นะครับที่เล่นได้เพลินๆแล้วก็สนุกพอสมควรนะครับ ลูกเล่นของเกมนะครับก็เป็นการเล่นเกมเล่นการ์ดตาม phase ไปเรื่อยๆเนาะไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษมากนะครับแต่ว่าด้วยความที่เกมมันมีลุ้นตลอดทุก turn ว่า เฮ้ยฉันมาหลงทางในสถานที่นี้นะแล้วเดี๋ยวไอ้ Sandman มันจะมาหรือเปล่าหรือว่า ใครจะเล่นการ์ดอะไรแกล้งกันหรือเปล่าอะไรเป็นเกม Take That ด้วยนะครับผมก็ทำให้เกมเนี่ยมีจังหวะที่สนุกหลายๆอย่างนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างออกเป็นแนวเกมการ์ดพอสมควรถ้าใครชอบเล่นเกมการ์ดก็จะชอบเกมนี้นะครับผมเมื่อสักครู่เราไม่ได้เล่นเกมเล่นเราไม่เจอการ์ดใบนี้เนาะ นะครับมันคือ Soul Consumer ครับผมเมื่อ ทาง Sandman นะครับเปิดได้การ์ดใบนี้ครับ ผู้เล่นทุกคนที่เล่นการ์ดอะไรก็ตามที่มี cost สัญลักษณ์ไอ้ cost ตรงเนี้ย นะครับก็จะจ่าย Soul Fragment เท่ากับจำนวนที่เราเล่นทั้งหมดเลยครับ เช่นสมมติเราเล่นการ์ด3ใบรวม cost ได้7ก็จ่าย7เลยดังนั้นการ์ดใบนี้มันเป็นการ์ดแบบเหมือนเป็น killing แบบฆ่าไม่ตายอ่ะของทาง Sandman ครับใช้ปุ๊บนะครับตายไม่เหลือซากอะไรเงี้ยนะครับผม แล้วก็จุดเด่นของเกมนี้อีกอย่างคือเรื่องของ art ครับผมว่า art เกมนี้มันมีเสน่ห์นะมันมีเสน่ห์ในรูปแบบของมันคือ มันสวยอ่ะมันสวยแบบถ้าใครชอบ art แบบ Nightmare Before Christmas หรืออะไรแบบนี้ครับแนวแบบสยองขวัญนิดๆแต่ออกแนวกึ่งๆน่ารักก็จะรู้สึกว่าเกมนี้ค่อนข้างที่จะมี art ที่ดีนะครับแล้วก็เขาใส่ใจรายละเอียดด้วยนะเนี่ยฮะจะเห็นว่าถ้าเป็นสถานที่ปกติมี cost 1ใช่ไหมก็จะเป็นรูปโล่งๆแต่พอเป็นคอร์ส2ปุ๊บนี่ครับสัตว์ประหลาดปรากฏตัวออกมาเลยอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเป็นการออกแบบ นะครับ สัญลักษณ์หรืออะไรต่างๆที่น่าสนใจนะครับผม ในส่วนที่จะมีปัญหานิดนึงก็คือ rulebook ครับ เพราะว่าด้วยความที่เกมครับทำ rulebook ค่อนข้างกระชับ เอฟเฟกต์ต่างๆ พวกนี้มันก็จะมีปัญหาที่เป็น bug นิดนึงนะครับผม ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีอันไหนบ้างที่ผมอะเล่นผิดบ้างนะ ก็สามารถที่จะชี้แจงมาทางคอมเมนต์ได้นะ เพราะว่าบางจุดเนี่ยผมก็ยังงงๆนิดนึงว่า เอ๊ะ จุดนี้มันต้อง resolve แบบไหนนะ อะไรแบบนี้นะครับผม ก็สำหรับคลิปหน้าจะเล่นเกมอะไร คอยติดตามชมกันได้ครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ